الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم คืนนี้เรากำลังอ่านหนังสือเป็นมุสลิมใครว่ายากของอาจารย์อามีนโลนาได้เขียนไว้ฮะฟิฎะฮุลลอฮ์นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดประเด็นว่าในปัจจุบันนี้มีคนกลุ่มใดบ้างที่ปฏิเสธพระเจ้า และเราเนี่ยจะมีวิธีการโต้แย้งหักล้างการปฏิเสธของพวกเขาได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือว่าในปัจจุบันนี้มีอยู่สามกลุ่มหลักๆที่ปฏิเสธพระเจ้าก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มดาร์วินิซึม กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคอมมิวนิสต์ และก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของที่บูชาภูตผีปีศาจหรือบูชาโดยทั่วๆไปนะครับเราคืนนี้เราจะพูดถึงกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มของดาร์วินิซึมฮามีมจำคำนี้ไว้นะครับกลุ่มของดาร์วินิซึม ดาร์วินิซึมเป็นยังไงนะครับพวกนี้นะครับอ้างว่าทุกอย่างรอบกายเราเนี่ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาอย่างบังเอิญหรือเกิดขึ้นมาด้วยกับวิวัฒนาการนะครับพวกนี้โดนหักล้างจากความจริงที่ว่าระบบธรรมชาติรอบกายมนุษย์มีความสมบูรณ์มากเกินที่จะอธิบายว่ามันเกิดขึ้นมาด้วยกับความบังเอิญนะครับเราจะเปรียบเทียบได้กับเครื่องบินเจ็ตนะครับเจ็ตสร้างขึ้นได้จากพายุที่หอบเอาก้อนกรวดหินเหล็กปูนมาประกอบเป็นเครื่องบินเองอันนี้เป็นไปได้ไหมเอาพายุมาพายุหมุนแล้วก็เอาทรายเอาหินเอาดินเอาเหล็กมารวมกันและสุดท้ายที่สุดกลายเป็นเครื่องบินเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ก็จะต้องมีผู้สร้างแต่แล้วแล้วพายุเนี่ยก็จะต้องมีผู้สร้างทำเลยอย่างนั้น
ใช่ ใช่ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครทำใจเชื่อคำอธิบายถึงการกำเนิดเครื่องบินเช่นนี้ได้เลยคนพวกนี้เนี่ยอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตค่อยๆวิวัฒนาการค่อยๆเกิดขึ้นมาด้วยกับความบังเอิญมาเองอย่างเชื่องช้าเป็นระยะเวลาหลายปีจากสัตว์ที่มีระบบอวัยวะภายในแบบไม่ละเอียดหยาบๆพอสักผ่านไปสักห้าสิบล้านปีผ่านไปเนี่ยก็กลายเป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อนขึ้นนะครับสมบูรณ์มากขึ้นนะครับและก็เหมือนระบบสัตว์ภายในของระบบภายในของสัตว์ในปัจจุบันที่เรามองเห็นนะครับแสดงว่าตามความเชื่อของกลุ่มดาร์วินิซึมเนี่ยเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่เราเนี่ยหรือแม้กระทั่งมนุษย์เองเนี่ยเกิดจากสัตว์ที่มีลักษณะตัวเล็กๆหยาบๆนะครับอยู่ในหนองน้ำอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานและก็ข้ออ้างเท่านั้นเพราะพวกเขาเนี่ยไม่สามารถอธิบายให้คนเชื่อว่าความบังเอิญ ทำงานสร้างชีวิตด้วยตนเองได้อย่างไร เนื่องจากว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยจะมีองค์ประกอบหนึ่งที่เรียกว่าโปรตีน โปรตีน ซึ่งโปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบในร่างกายที่สำคัญที่สุดนะครับ ในแบคทีเรียซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กมาก ง่ายมากๆ เพียงตัวเดียวเนี่ยมีโปรตีนมากถึง สองพัน กว่าชนิด สองพัน ชนิดนะ นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณด้วยกฎทางคณิตศาสตร์ว่ามีความเป็นไปได้มากเพียงใดที่โปรตีน สองพัน ชนิดของแบคทีเรียตัวเดียว มันจะเกิดขึ้น มันจะบังเกิดขึ้นเอง คำตอบก็คือว่าการที่มันจะเกิดขึ้นเองถ้าตามคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็คือตัวเลขหนึ่งตามด้วยศูนย์ สี่พันตัว หมายถึงว่าอะไร หนึ่งหารด้วยหนึ่งยกกำลังด้วยสี่ สี่หมื่นตัว นั่นก็คือตัวเลขที่คาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ หมายความว่ามันไม่มีความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อยที่โปรตีนจะสร้างตัวมันเอง เพราะในทางคณิตศาสตร์แล้วถ้าหนึ่งตามด้วยศูนย์ ห้าสิบตัว ก็ถือว่ามันไม่มีความเป็นไปได้แล้ว หมายถึงว่าหนึ่งส่วนด้วยเนี่ยเอ่อหนึ่ง หนึ่งส่วนได้หนึ่งแล้วก็ตามด้วยศูนย์ห้าสิบตัวเนี่ย มันก็เป็นความเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่นี่หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งแล้วก็ตามด้วยศูนย์ไปอีกสี่หมื่นตัว มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็แต่กรณีนี้ศูนย์มีถึงสี่หมื่นตัวก็ยิ่งไม่ต้องพูดเลยว่ามันไม่มีความเป็นไปได้อย่างมากที่สุดอย่างที่สุด และในกรณีที่ยกไปก็เป็นเพียงว่ามันก็เป็นเพียงแค่เชื้อแบคทีเรียที่มีขนาดเล็ก และก็มีระบบการทำงานที่ไม่ซับซ้อนอะไรเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์นะครับ และเราเนี่ยรู้หรือไม่ว่าในเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีโปรตีนมากถึง สองแสน ชนิด โอ้โห ผู้มีสติปัญญาคิดดูเองกันว่าใครกันที่เป็นผู้ทรงควบคุมจัดการบริหารสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นมาด้วยกับความบังเอิญหรือเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอย่างที่ผู้หลอกตัวเองชอบใช้เป็นข้ออ้างเพื่อหาทางออกให้แก่ตนเอง
บังเอิญ
ยามที่ต้องประสบกับคำถามเช่นนี้คำถามต่อไปประเด็นต่อไปในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ยในตัวมนุษย์เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่พวกดาร์วินิซึมเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ ดี เอ็น เอ คืออะไรครับ ดี เอ็น เอ ก็คือมันเป็นเหมือนกับเส้นโปรตีนที่ต่อกันนั่นแหละ หลายๆตัวแล้วก็ต่อกันกลายเป็น ดี เอ็น เอ ก็คือ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นเหมือนว่าแหล่งข้อมูลของสิ่งมีชีวิตว่าฮามีมจะมีหน้าตาแบบนี้ จะมีเส้นผมแบบนี้ จะมีอุปนิสัยแบบนี้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับฮามีมเนี่ยจะบรรจุลงในข้อมูลของ ดี เอ็น เอ ซึ่งอยู่ในร่างกายฮามีมนั่นแหละ ในร่างกายของมนุษย์ทุกคน นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเริ่มต้นถอดรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยและได้พบกับบางสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันนั่นก็คือว่า ภาษาของพันธุกรรมที่ประกอบไปด้วยเนี่ยพันธุกรรมที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ เนี่ยที่ประกอบไปด้วยอักษรพันธุกรรมถึง สามพัน ล้านอักษร ถือเป็นการค้นพบที่มหัศจรรย์สุดยอดของศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยทีเดียว ดร.สตีเฟน เมเยอร์ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมที่สถาบันการค้นคว้าแห่งซีแอตเทิล วอชิงตันได้กล่าวว่า ความมหัศจรรย์ก็คือว่า ดี เอ็น เอ บรรจุข้อมูลที่บอกรายละเอียดของการสร้างโปรตีนอยู่ในรูปแบบของรหัสดิจิตอลสี่หลักนะครับอ่าซึ่งฮามิมอาจจะยังงงๆอยู่แต่ไม่เป็นไรจำนวนข้อมูลในพันธุกรรมมนุษย์แต่ละคนนั้นสามารถเทียบได้โดยคร่าวๆกับชุดสารานุกรมหนังสือมากๆ Encyclopedia Britannica จำนวน สิบสอง ชุด หรือ สามร้อยแปดสิบสี่ เล่ม ซึ่งอาจจะบรรจุได้เต็มในชั้นวางหนังสือของห้องสมุดยาว สี่สิบแปด ฟุต หมายความว่า ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในร่างกายของฮามิมทั้งหมดเนี่ยถ้าเอาข้อมูลของ ดี เอ็น เอ มาเรียงต่อกันใช่ไหมฮะความยาวความหนามันก็เสมือนเสมือนกับหนังสือขนาดเท่านี้ใช่ไหมฮะเรียงกันเรียงกันเรียงกันตั้ง สามร้อยแปดสิบสี่ เกือบเกือบสี่ร้อยเล่ม ซึ่งมันยาวมากเลยฮะมิม ยาวและก็ใหญ่นะครับเมื่อมองดูถึงขนาดของพันธุกรรมซึ่งเล็กเพียงนี้สองล้านส่วนในหนึ่งมิลลิเมตรแล้วทำให้พันธุกรรมหนึ่ง ดี เอ็น เอ หนึ่งช้อนเนี่ยถ้าเอา ดี เอ็น เอ หนึ่งช้อนสามมามาตักวางใช่ไหมฮะสามารถบรรจุข้อมูลทั้งหมดที่เป็น ที่จำเป็นในการสร้างโปรตีนของอวัยวะทุกส่วนของสิ่งมีชีวิตทุกสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ได้เลยทีเดียวหมายถึงว่าถ้าตัก ดี เอ็น เอ มาหนึ่งช้อนใช่ไหมฮะ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะบรรจุข้อมูลทั้งหมด ของ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้นี่เป็นคำพูดของนักจุลวิทยาอย่างไมเคิลเดนตันนะครับใครหรืออะไรที่สามารถย่อส่วนข้อมูลและกระจายวันตัวอักษรทั้งจำนวนมากมายมหาศาลให้เป็นลำดับที่เหมาะสมถูกต้องแน่นอนราวกับว่ามันเป็นคู่มือคำสั่งทางพันธุกรรมได้เช่นนี้วิวัฒนาการมันสามารถทำให้เกิดกระบวนระบบกลไกเช่นนี้ได้หรือไม่
อะไรอะ
วิวัฒนาการเนี่ยความเกิดขึ้นมาเองเนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุข้อมูลทั้งหมดลงไปใน ดี เอ็น เอ ได้เองได้ไหม
ไม่ได้จะต้องมีผู้สร้าง ดี เอ็น เอ มาขึ้นมาเพราะว่าถ้า ดี เอ็น เอ บรรจุข้อมูลเราก็จะต้องมีผู้สร้างที่บรรจุข้อมูลของพวกเรารู้ทั้งหมดอยู่
ถูกต้องนะครับประเด็นต่อมาก็คือนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่า นอกจากนี้นะครับพวกดาร์วินิซึมเนี่ย อธิยิ่งไปกว่านั้นนะยิ่งยิ่งยิ่งไปกว่านั้นเอ่อ พวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถหาหลักฐานเรื่องของการกลายพันธุ์ของสัตว์จากประเภทหนึ่ง ไปสู่อีกประเภทหนึ่งมาพิสูจน์ได้เลยเช่นพวกเขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีวัฒนาการมาจากลิงแต่จนป่านนี้พวกเขาไม่สามารถหากระดูกของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสภาพครึ่งคนและก็ครึ่งลิงมานำเสนอได้หมายถึงว่าเอ่อ คือมนุษย์เกิดจากลิงใช่ไหมถ้าเขาเขาเชื่อว่าอย่างนั้น นะครับแสดงว่าลิงเนี่ยก่อนจะเป็นมนุษย์มันก็จะมีกึ่งลิงและก็กึ่งคนใช่ไหมฮะสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เป็นกึ่งลิงกึ่งคนตามที่เขาเชื่อจริงๆไม่มีหรอก ถ้ามันตายไปกระดูกมันก็อยู่ในพื้นดินใช่ไหมแต่ไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตที่อยู่ลักษณะครึ่งคนครึ่งลิงนี้และเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองด้วยการเปลี่ยนสายพันธุ์สัตว์เพื่อพิสูจน์ข้ออ้างนี้เขากลับพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นน่ะออกมาในลักษณะพิการและตายไปในที่สุด นอกจากนี้พวกดาร์วินิซึมเนี่ยอธิบายไม่ได้ว่าวิญญาณที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตที่เราคุยเมื่อวานเนี่ยมาจากที่ใดเพราะพวกนี้อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภายนอกหรือสภาพทางกายภาพของสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ฟอสซิลสัตว์ก็คือว่าซากสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยแล้วก็มันคงเหลือแต่กระดูกเนี่ยแล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปมันก็จะกลายเป็นหินกระดูกอยู่ในหินเนี่ยหรือที่ว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยในลักษณะสมบูรณ์อายุนับล้านเป็นอีกปัญหาหนึ่งของทฤษฎีตัวนี้เพราะฟอสซิลเหล่านี้สามารถหักล้างความเชื่อเรื่องวิวัฒนาการได้อย่างง่ายดายกล่าวคือทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยกล่าวว่าสิ่งมีชีวิตใช่ไหมค่อยๆใช้เวลาพัฒนาสายพันธุ์ชนิดต่างๆของของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายล้านปีหากยึดคำอธิบายเช่นนี้เราก็จะได้สรุปว่าแมงมุมเมื่อยี่สิบล้านปีก่อน มีสภาพหยาบๆก็คือมีสภาพแบบไม่สมบูรณ์น่ะต่างจากแมงมุมในยุคปัจจุบัน ทั้งที่มีทั้งสภาพที่สมบูรณ์และมีความซับซ้อนกว่าใช่ไหมแต่อย่างไรก็ตามจากการค้นพบฟอสซิลสัตว์ซากสัตว์จำนวนมากนับล้านชิ้นในโลกนี้หักล้างข้ออ้างดังกล่าวเนื่องจากซากสัตว์อายุหลายล้านปียังคงเป็นสภาพเช่นเดียวกับสัตว์ในยุคปัจจุบันอันนี้คือฟอสซิล ฟอสซิลของอะไรครับฟอสซิลของ ของแมงปอนี่คือแมงปอปัจจุบันใช่ไหม แล้วก็นี่คือแม่ฟอสซิลของแมงปออายุสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านปีก่อนลักษณะคล้ายกันมากใช่ไหม อันนี้คือมีปีกแล้วก็อันนี้คือรูปทรงของมันคล้ายกันคล้ายกันเลยอ่ะเหมือนแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะนี่คือฟอสซิลกลายเป็นหินแล้ว นะครับอันนี้คือที่บอกนี่คือเป็นรูปถ่ายฟอสซิลค้นพบในเมืองบาวาเรียประเทศเยอรมันอายุประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปีเปรียบเทียบกับแมงปอในยุคปัจจุบันแล้วไม่มีความต่างเลยแม้แต่น้อยหรืออีกตัวหนึ่งก็คือนี่คือแมงป่อง เนี่ยแมงป่องแมงป่องนี่ดุร้ายมากนี่นี่คือพิษของแมงป่องอยู่ตรงนี้นะถ้าเจอแมงป่องลักษณะนี้อย่าไป อย่าอย่าไปจับอย่าไปเลยนะเพราะว่ามันสามารถต่อย ต่อยได้กบได้นะครับแล้วก็จะเจ็บมากอันนี้คือแมงป่องในปัจจุบันแต่ก็นี่คือซากฟอสซิลของแมงป่องเมื่อสามร้อยยี่สิบล้านปีพบว่าลักษณะของมันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย ใช่ไหมครับไม่ได้ต่างกันเลย นะครับมีมีมีอะไรนะมีหางคล้ายกันมีหางคล้ายกันมีมีอะไรนะมีมือมีมือที่ที่ใช้ไว้คีบอ่ะคล้ายกันมีจำนวนขาก็เหมือนกันลักษณะร่างกายของมันก็เหมือนกันนะครับแทบไม่ต่างด้วยเช่นกันนะครับอ่าอันนี้คืออันนี้คือเป็นตัวอย่างของกลุ่มที่ปฏิเสธพระเจ้ากลุ่มแรกก็คือกลุ่มของดาร์วินิซึมที่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาด้วยกับความบังเอิญแต่ว่าเราก็สามารถจะหักล้างของพวกเขาได้ด้วยกับอะไรบ้างด้วยกับหนึ่งเรื่องของฟอสซิลว่าฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตเนี่ยตั้งแต่อดีตกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือมัน
เออ
เหมือนกันมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆและสองก็คือในเรื่องของข้อมูลทาง ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับข้อมูลทาง ดี เอ็น เอ หรือการเกิดขึ้นของโปรตีนว่าโปรตีนถึงแม้ว่าโปรตีนของแบคทีเรียซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็ก นะครับและก็ไม่มีความซับซ้อนถ้าเทียบกับมนุษย์เนี่ยมันมีโปรตีนแค่ สองพัน กว่าชนิด โปรตีนเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นมาเองได้หรือแม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ซึ่งเกิดจากโปรตีนหลายๆตัวต่อต่อกันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกิดขึ้นเองเพราะว่า ดี เอ็น เอ แค่ หนึ่งช้อนเนี่ยสามารถจะบรรจุข้อมูลทั้งหมด ของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ได้ดังนั้นเนี่ยคือการที่โปรตีนหนึ่งตัวจะเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยแล้ว ดี เอ็น เอ ซึ่งเกิดจากโปรตีนหลายๆตัวต่อกันมันจะเกิดขึ้นเองมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคอมมิวนิสต์และก็กลุ่มของผู้ที่บูชาหรือผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยทั่วไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์